สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับร้านเราเช่นเคยนะคะ ร้านมือสองเกษตรยนต์นะคะ หรือเพจอีแต๋นพิจิตร2นะคะ วันนี้เราจะพามาดูอีแต๋นคันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ รหัสตอเต่า40นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้อีกนะคะ ตัวนี้ เป็นอีแต๋นที่เราเพิ่งได้เข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นโครงมีไดสตาร์ทนะคะ มีไดสตาร์ทและเป็นพื้นเรียบนะคะ แล้วก็มีล้อเป็น6ล้อนะคะ เดี๋ยวจะพาชมรอบคันกันนะคะ คันนี้นะคะ รหัสตอเต่า40นะคะ ตัวนี้เป็นอีแต๋นทรงหน้าตัดนะคะ เราเพิ่งได้เข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เราจะจอดไว้ ตรงนี้เช็คระบบเรียบร้อยแล้ว พร้อมขับแล้วนะคะ เหลือรอตกแต่งทำสีนะคะ ทีนี้เรามันมีลูกค้าถามเข้ามาหลายหลายคนนะคะว่า รหัสตอเต่า40เนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะคะทีนี้เราก็เลยจะมา ให้ดูรอบคันคร่าวๆก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดเราทำสีเสร็จแล้วเราจะรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นั่นนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูรอบคันกันก่อนนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นอีแต๋นทรงหน้าตัดนะคะ ตัวนี้ถ้าเสร็จแล้วสวยนะคะ ลูกค้าเราจะใส่ชุดไฟหน้าให้นะคะ ชุดไฟใหม่เป็นฝามีฝาครอบ ซ้ายขวาให้ดวงไฟให้ครบเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นกระบะพื้นเรียบนะคะ กว้างอยู่ที่1เมตร65นะคะ ตัวนี้กว้างนะ1เมตร65ยาวอยู่ที่3เมตร40นะคะ3เมตร40ถือว่ายาวมากนะคะ ตรงนี้ ด้านหลังของเรานะคะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เราจะมีล้อเสริมมานะคะ ตัวนี้ล้อเสริมสำหรับรองรับน้ำหนักนะคะ ลูกค้าเวลาหนักแล้วล้อหลังนะคะ จะช่วยรับน้ำหนัก ด้วยนะคะ เป็นเพลาตัวนี้เป็นเพลาธรรมดานะคะ เป็นช่วยรองรับน้ำหนักนะคะนะนี่เสริมออกมาแน่นหนาดีนะคะ ลูกค้า แน่นหนาดีใช้ได้เลยนะคะ บรรทุกได้อย่างน้อย4ตันขึ้นนะคะคันนี้ไปลากไม้ตันนี่สบายเลยนะคะอันนี้ช่วงเขาเรียกนะเพลาหน้านะคะ เป็นเพลาอีสุนะคะ ลูกค้า มีแหนบมีโช้คเรียบร้อยนะคะ คัดซีหน้าสี่สวยๆเลยนะคะ เทิร์นด้วยไม้หน้า5นะคะ ลูกค้าตรงนี้นะ สวยๆเลย ตัวนี้เรา ลอง เทสระบบขับแล้วนะคะ ตัวนี้สามารถขับใช้งานได้แล้วนะคะ ลูกค้าเหลืออย่างเดียวเลยคือทำสีนะคะ ลูกค้า ถ้าใครสนใจสั่งจองก็ติดต่อเราเข้ามาก่อนได้เลยนะคะ ตัวนี้รหัสตอเต่า40นะคะ นี่ดูรอบคันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะ สตาร์ทให้ดูนะคะ ตัวนี้มีไดสตาร์ทครบนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ดูนะคะ อันนี้ดูคร่าวๆก่อนนะคะลูกค้าถ้าตกแต่งแล้วนะคะ มันก็จะดูน่าใช้เนาะมันก็จะดูน่าใช้ น่าใช้น่าขับหน่อยนะคะ ตรงนี้มันก็จะแบบว่าเลอะเทอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำสีเนาะค่ะ ด้านหลังเราก็จะทำเป็นที่พิงให้นะคะ เป็นที่พิงขึ้นให้นะคะเดี๋ยวเราจะดู test ระบบ การสตาร์ท ไดสตาร์ทให้ดูนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ เราจะทดสอบระบบไดสตาร์ทไดชาร์จนะคะ นี่นะคะ ติดได้เลยนะคะ บิดกุญแจติดได้เลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ บิดกุญแจติดได้เลยนะคะ ลูกค้า เอามาแบตใส่นะคะ เดี๋ยวที่นั่งอันนี้คือที่นั่งนะคะถอดออก นะคะ นี่เรา test ระบบการว่า มีไดสตาร์ทจริงนะคะ ใช้ได้จริงนะคะ เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ไม่รวมเครื่องนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาดูช่วงล่าง คานหน้านะคะ ลูกค้า นี่คานหน้า เป็นคานแบบทำเองนะคะ ลูกค้าแต่เจ้าของเดิมนะคะทำเป็นคานออกมานะคะ เสริมโช้คเป็นคานออกมาแบบแน่นหนาเลยนะคะ ลูกค้าหูแหนบนี่คือแบบแน่นหนามากเลยนะคะรถคันนี้ที่สามารถบรรทุกได้ อย่างน้อย 4-5 ตันเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่จะเอาไปใช้งาน ลากไม้ตันอย่างเงี้ยนะคะโอ้โหเหมาะเลยค่ะ ลากไม้ฟืนถ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้าคือเหมาะเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าเสริมคอกข้างขึ้นเนี่ยนะคะ ก็เอาไปลากข้าวลากมันอย่างนี้ก็ได้เลยเหมือนกันนะคะ ลูกค้าคือเพราะว่าด้าน ช่วงเพลานะคะ ช่วงเพลาช่วงล้อด้านล่างนี่คือเขาแน่นหนามากนะคะ สามารถบรรทุกได้เลยนะคะ กระบะพื้นเขาก็สวยอยู่แล้วนะคะ ลูกค้า เนี่ย แต่เราจะขายเป็นเราจะเปิดจองให้ในลักษณะนี้นะคะ คือเช็คระบบให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมทำสีนะคะ ลูกค้าแต่เราไม่เสริมคอกให้นะคะ ถ้าเกิดสั่งเสริมคอกก็เราก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนของตรงนี้ต่างหากนะคะ ลูกค้า ตัวนี้รหัสตอเต่า40นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไปให้นะคะ ลูกค้า สิ่งที่เราจะทำให้มีอะไรบ้างนะคะ1รถคันนี้ไดสตาร์ทครบนะคะ ลูกค้าไดสตาร์ทไดชาร์จครบนะ เราจะเปิดจองให้ในราคาโครงเปล่านะคะ ไม่รวมเครื่องนะคะ ลูกค้า ใส่ตาไฟหน้าให้ซ้ายขวานะคะ แต่ไม่เดินระบบไฟให้นะ ลูกค้าไปเดินเองนะคะ เช็คระบบเบรกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ติดกระจกข้างให้นะคะ มองข้างให้เรียบร้อยนะคะ ทำด้านหลังให้นะคะ ด้านหลังคือที่พิงหลังนะคะ เวลาลูกค้านั่งนะ ก็จะมีที่พิงหลังให้นะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะ เรียบร้อยนะคะ คือสามารถลูกค้าสามารถเอาไปใส่เครื่องใช้ได้เลยนะคะ หรือถ้าไม่มีเครื่องก็สั่งเครื่องกับเราได้เลยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคือเครื่องตัวนี้มันเก่านะคะ เราก็จะไม่ได้ขายให้ลูกค้าไปนะคะ ที่อยู่ติดกับรถนะคะ เราก็จะเอาลงนะ ตรงนี้เราเป็นเพียงเครื่องที่ใส่เพื่อเทสระบบเท่านั้นนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะรอตรงนี้นะคะ รหัสต่อเต่า40นะคะ เปิดให้จองนะคะ ราคาโครงอยู่ที่ 55,000 นะคะ 55,000 นะคะ ไม่รวมระบบไฟนะคะ และโครงไม่รวมเครื่องนะคะ โครงเปล่า 55,000 บาทนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าเอาไปใส่เครื่องใช้งานได้เลยนะคะ หม้อแบตเรามีให้1ลูกนะคะ ลูกค้า มีหม้อแบตให้1ลูกนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จแล้วนะคะ ใส่ไฟครบทำสีเรียบร้อยนะคะ เราจะมาอัปเดตเป็นคลิปต่อไปให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ว่าเสร็จแล้วมันน่าขับน่าใช้ไหมนะคะ เอาไปมันน่าเอาจะเอาไปบรรทุกได้จริงไหมนะคะ ลูกค้าและรถ สวยงามเอาเข้าบ้านแล้วจะดูดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดทำให้ลูกค้าดูนะคะ และเราจะอัปเดตเป็นคลิปต่อไปนะคะ ตัวนี้รหัสต่อเต่า40นะคะ ลูกค้า ท่านใดนะคะ สนใจสั่งจองก็กดเบอร์โทรนะคะ และโทรหาเราได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0637609776 นะคะ ลูกค้า สามารถโทรสอบถามเราได้ตลอดเลยนะคะ เรามีบริการส่งทั่วไทยนะคะ ส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะคะ สอบถามค่าส่ง หรือสอบถามรายละเอียดรถก็โทรมาได้ที่เบอร์โทรที่เราขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ซื้อไม่ว่าสอบถามกันก่อนได้นะคะ